ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมเคสยกคิ้วนะคะ การยกคิ้วนะคะเหมาะสำหรับใครบ้างนะคะ การยกคิ้วนะคะเหมาะสำหรับคนที่เคยทำตาไปแล้วนะคะ หรือว่าหนังตาตกนะคะ และอยากยกชั้นตาขึ้นให้สวยชัดมากกว่าเดิมนะคะ และการยกคิ้วยังช่วยลดปัญหาริ้วรอยบริเวณรอบดวงตาได้ด้วยนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่เคยทำตาแต่อยากเก็บแค่หนังบริเวณหางตาก็สามารถทำได้นะคะ การยกคิ้วก็ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจในการยกคิ้วค่ะ สามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้ลดเยอะมากๆเลยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยตัดสินใจ กลับมาแค่
แล้วพี่แพรย้ายยังไง ยัง พี่แพรได้มาทำอะไรบ้างนะ เอาเหรอมาเก็บเขาเฉยๆเหรอ
ใช่เขาเฉยๆมาแค่มาปรึกษา
อ๋อ